สวัสดีค่ะนักศึกษาคณะครุศาสตร์ชั้นปีที่ 4 ทุกคน ขอต้อนรับนักศึกษาทุกคนเข้าสู่การปฐมนิเทศ การฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู ขั้นฝึกปฏิบัติการวิชาชีพระหว่างเรียน 1 ในภาคการศึกษาที่ 1 ปีการศึกษา 2564 การฝึกประสบการณ์วิชาชีพในครั้งนี้ นักศึกษาทุกท่านได้ดำเนินการเลือกโรงเรียนไปเรียบร้อยแล้วนะคะ และทางฝ่ายฝึกประสบการณ์ได้ดำเนินการส่งหนังสือออกไปแจ้งทางโรงเรียนเรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่เมื่อ 2 สัปดาห์ที่แล้ว มีการตอบรับเข้ามาในบางส่วนนะคะสำหรับวันนี้จะมีการแจ้งรายละเอียดให้นักศึกษาทราบว่าจะต้องมีการดำเนินการอย่างไรต่อไปสำหรับการออกฝึกที่จะมาถึง พบกันในช่วงต่อไปค่ะ
ค่ะ วันนี้เรามาเข้าสู่รายละเอียดของการฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู ขั้นการฝึกปฏิบัติการวิชาชีพระหว่างเรียน 1นะคะ ว่าจะมีรายละเอียดอะไร อย่างแรกเลยก็คือปฏิทินการฝึก อันนี้นักศึกษาทราบแล้วจากที่ประชาสัมพันธ์ไว้ใน Facebook ของฝ่ายฝึกประสบการณ์วิชาชีพนะคะ กำหนดการที่สำคัญผ่านมาแล้วว่านักศึกษา เมื่อเดือนกรกฎาคมและมิถุนาถึงกรกฎาคม นักศึกษาได้ทำการเลือกโรงเรียนนะคะ แล้วก็ฝ่ายฝึกได้ส่งชื่อนักศึกษา ทำหนังสือส่งตัวไปที่โรงเรียนในเบื้องต้นแล้ว เพื่อแจ้งให้โรงเรียนทราบ นะคะ แล้วก็มีโรงเรียนตอบรับกลับมาแล้วนะคะ ทีนี้อยากให้เห็นกำหนดการสำคัญที่ดึงมาให้เห็นเป็นพิเศษก็คือ หลังจากวันนี้นะคะ หลังจากที่ปฐมนิเทศจบไปแล้วในวันพรุ่งนี้วันที่ 19 เป็นต้นไปนะคะ ฝ่ายฝึกประสบการณ์จะประชาสัมพันธ์รายชื่อโรงเรียนและนักศึกษาที่ไปโรงเรียนนั้นนะคะ ใน Facebook นะคะ นักศึกษาจะทราบแล้วว่าเราไปโรงเรียนอะไร ไปกับใคร มีใครไปบ้าง สาขาอะไรไปบ้างนะคะ รายชื่อนักศึกษาพร้อมรายชื่อโรงเรียน เมื่อนักศึกษาพบเห็นรายชื่อตัวเองแล้ว ก็ติดต่อประสานกับกลุ่มเพื่อนที่ไปโรงเรียนเดียวกัน กลุ่มเพื่อนที่ไปโรงเรียนเดียวกัน นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสาขาไหน ไม่รู้ว่าบางโรงเรียนจะมี 5 คน 10 คน หรือ 2 คน หรือไปคนเดียวนะคะ นักศึกษาก็ประสานงานนะคะ ในกลุ่มเพื่อนโรงเรียนเดียวกัน และหาหัวหน้าหน่วย 1 โรงเรียนก็คือ 1 หน่วย ขอให้หาหัวหน้าหน่วยนะคะ 1 คนเป็นตัวแทนนะคะ แล้วหัวหน้าหน่วยนั้นเข้ามารับหนังสือส่งตัวฉบับจริง พร้อมใบประเมิน แบบประเมินแล้วก็ใบลงเวลาซึ่งจะเป็นการถือไปที่โรงเรียน ถือเอกสารเหล่านี้ไปที่โรงเรียนนะคะหัวหน้าหน่วยเท่านั้นที่เข้ามารับ แล้วในวันที่หัวหน้าหน่วยมารับหัวหน้าหน่วยแจ้งจำนวน นักศึกษาในหน่วยของตัวเองด้วยเพราะว่าฝ่ายฝึกก็จะมีคู่มือแจกไปให้ นับจำนวนคู่มือไปเท่ากับจำนวนสมาชิกที่ไปโรงเรียนนั้นเลย นะคะส่งหัวหน้าหน่วยมาคนเดียวนะคะ มารับเอกสารสำคัญเหล่านี้แล้วหนังสือส่งตัวใบลงเวลาแบบประเมินนี้นักศึกษาถือไปที่ไหน ถือไปที่โรงเรียนค่ะนำไปให้โรงเรียนนำไปให้ใครอาจจะให้ผู้อำนวยการโรงเรียนหรือให้ฝ่ายวิชาการที่เขาดูแลรับผิดชอบนักศึกษาฝึกประสบการณ์ นะคะส่งไปให้เอานำไปให้เขานะคะเขาก็จะ รู้ละคือไปยืนยันอีกทีนึงหลังจากที่ฝ่ายฝึกได้ส่งหนังสือเป็นเอกสารไปทางโรงเรียนแล้วหนึ่งครั้งอันนี้จะเป็นตัวจริงถือไปพร้อมตัวนักศึกษาเลยไปพร้อมกันนะคะไม่ใช่หัวหน้าหน่วยถือไปคนเดียวนะคะวันที่ไปก็คือไปทั้ง ทุกคนที่ไปในหน่วยนั้นแต่ว่าหัวหน้าหน่วยคนเดียวที่มารับเอกสาร นะคะเริ่มรับเอกสารได้ตั้งแต่วันที่20สิงหาคมเป็นต้นไป ไม่รับเสาร์อาทิตย์นะคะเสาร์อาทิตย์คณะครุศาสตร์ฝ่ายฝึกประสบการณ์ไม่เปิดทำการนะคะ มารับได้จันทร์ถึงศุกร์นะคะช่วงวันที่20สิงหาคมถึง27สิงหาคม พอรับเสร็จนะคะวันที่30นักศึกษาก็ไปรายงานตัวถือหนังสือนี่แหละค่ะหัวหน้าหน่วยเป็นคนถือนำแล้วก็สมาชิกไปด้วยกันไปรายงานตัวที่สถานศึกษาวันที่30สิงหาคมเริ่มปฏิบัติงานตั้งแต่30สิงหาคม เป็นต้นไปนะคะพร้อมกับเซ็นชื่อลงเวลาก็คือใบเซ็นชื่อค่ะ นะคะเราปฏิบัติงานอยู่2สัปดาห์คือ30สิงหาคมจนถึง10กันยายน นะคะ2สัปดาห์ก็คือ10วันนะว่าง่ายๆ10วัน นะคะเดี๋ยวแนวปฏิบัติของการฝึกเดี๋ยวจะมีแจ้งให้ทราบในช่องเพจต่อไปนะคะ เมื่อนักศึกษาฝึกเสร็จ10กันยายนนักศึกษาก็กลับมาที่มหาวิทยาลัย ก็คือกลับมาออกจากสถานศึกษานะคะแล้วก็เข้าเรียนปกติแล้วก็มาตามส่งงานอาจารย์นิเทศทั่วไป การฝึกประสบการณ์ครั้งนี้นักศึกษาจะมีอาจารย์นิเทศเพียงท่านเดียวคืออาจารย์นิเทศทั่วไป อาจารย์นิเทศทั่วไปเป็นใครคืออาจารย์นิเทศที่ ดูแลคณะครุศาสตร์วิชาชีพครู นะคะดูแลวิชาชีพครูนะคะอาจจะไม่ใช่อาจารย์วิชาเอกของนักศึกษายกเว้นประถมวัยกับ การศึกษาพิเศษนะคะที่จะมีอาจารย์วิชา วิชาประจำอาจารย์ประจำหลักสูตรเป็นอาจารย์นิเทศทั่วไปด้วย นะคะแต่เป็นคนเดียวนะคะ เข้าไป นิเทศนักศึกษาในช่วง2สัปดาห์นั้นก็จะมีอาจารย์เป็นนิเทศนักศึกษาแต่อาจารย์เขาจะประสานงานติดต่อนักศึกษาโดยการนิเทศออนไลน์ นะคะเขาจะเป็นการนิเทศออนไลน์นะคะเดี๋ยวก็จะมีการสร้างกลุ่มกันเมื่อนักศึกษาสร้างรายชื่อค่ะพบ นักศึกษามีรายชื่อคนที่อยู่ในโรงเรียนอาจารย์เขาก็จะมีเหมือนกันเดี๋ยวอาจารย์ก็จะติดต่อประสานไปนะคะแล้วเขาก็ทำการนิเทศออนไลน์1ครั้งนะคะแล้วนักศึกษาก็กลับมาที่มหาวิทยาลัยก็ส่งงานอาจารย์ท่านนั้นล่ะค่ะที่เป็นอาจารย์นิเทศของนักศึกษา นะคะ ในช่วง 21-25 กันยายนนะมีช่วงเวลาขยายเวลาของการส่งงานออกไปนะคะถึงเกือบปลายกันยายนนะคะ25 กันยายนในขณะเดียวกันช่วงต่อมาปลายกันยายนโรงเรียนเขาก็จะส่งแบบประเมิน นักศึกษากลับมาที่มหาวิทยาลัย บางโรงเรียนเขาก็ส่งก่อนนะคะเขาก็จะฝากนักศึกษากลับมาตอนที่นักศึกษากลับเขาฝากแบบประเมินกลับมาด้วยถ้าเขาฝากแบบประเมินกลับมาใบลงเวลากลับมานักศึกษานำมาส่งที่ฝ่ายฝึกประสบการณ์ ไม่ต้องไปเก็บไว้เองนะคะไม่ต้องมีหน้าที่แกะถ้าเขาผนึกซองใดๆมานักศึกษาถือทั้งหมดที่เขาฝากกลับ มาส่งที่ฝ่ายฝึกประสบการณ์เราก็จะมีการเช็คตรวจสอบไว้ว่าโรงเรียนนี้ได้ส่งแบบประเมินแล้วนะคะแต่ถ้ายังไม่ส่งโรงเรียนเขาอาจจะส่งมาเองในช่วงปลายกันยายนคือ 27-1 ตุลาคมอันนี้โรงเรียนเขาจะทราบเพราะในหนังสือส่งตัวเราจะระบุไปว่าโรงเรียนส่งแบบประเมินเมื่อไหร่ เมื่อโรงเรียนเขาส่งมานะคะนักศึกษาไม่ต้องตกใจถ้าเขาฝากก็ถือมาถ้าเขาไม่ฝากก็ แล้วเขาก็ส่งตามมาเองนะคะเขาอาจจะฝากที่ปี5มาก็ได้เพราะว่าปี5เขาก็ต้องส่งผลการประเมินของปี5มาเช่นเดียวกัน นะคะนั่นคือกำหนดการสำคัญสำหรับการฝึกครั้งนี้นักศึกษาต้องจำให้แม่น ทีนี้ลักษณะงานของนักศึกษาในการไปฝึกประสบการณ์วิชาชีพระหว่างเรียน1ครั้งนี้ ลักษณะงานนะคะเมื่อก่อนการฝึกวิชานี้ 1004801เนี่ยนะคะจะเป็นวิชาที่ชื่อว่าการสังเกตและมีส่วนร่วม ใน วิชานี้นะคะการฝึกประสบการณ์ครั้งนี้นักศึกษายังไม่ต้องไปสอนจริงคำว่ายังไม่ต้องไปสอนจริงคือนักศึกษายังไม่ได้เขียนแผนการสอน แต่ว่านักศึกษาลงไปสังเกตและมีส่วนร่วมกับครูที่เขาสอน นะคะไปศึกษางานในหน้าที่ครูว่าเขาทำอะไร ทั้งในเรื่องการสอนและงานอื่นๆของครู นะคะแล้วก็ร่วมกิจกรรมกับโรงเรียนถ้าโรงเรียนมีกิจกรรม ตอนนี้ครูเข้าใจได้ว่าทุกโรงเรียนเป็น ออนไลน์หมดเป็นออนไลน์หรือเป็น on demand หรือเป็น on hand แต่จะไม่มีโรงเรียนที่ on site on site คือนักเรียนมาโรงเรียนใช่ไหมคะไม่มีนะคะ ฉะนั้นแต่การเรียนการสอนยังดำเนินต่อไป โรงเรียนเขาจัดแบบไหนนักศึกษาก็สังเกตและมีส่วนร่วมแบบนั้น เมื่อนักศึกษาไปที่โรงเรียนโรงเรียนก็จะแต่งตั้งครูพี่เลี้ยง ว่าให้นักศึกษาประกบคุณครูคนนี้ศึกษาการทำงานของคุณครูคนนี้ นะคะตามสาขาวิชาของนักศึกษาละค่ะ เมื่อได้แบบนั้นแล้วเราก็เข้าไปมีส่วนร่วมคุณครูเขาให้ทำอะไรให้ช่วยอะไรเราก็ต้องช่วย นะคะแล้วก็ทำงานตามที่ได้รับมอบหมายตามที่คุณครูเขา มอบหมายมานะคะแล้วก็ปฏิบัติตนอย่างเหมาะสม ครั้งนี้ถามว่าเรื่องการแต่งกายสำคัญไหมนักศึกษาเข้าไปในสถานศึกษาเป็นสถานที่ราชการ นะคะเราก็แต่งกายตามระเบียบของนักศึกษาปกติ นะคะบางโรงเรียนเขาอาจจะอลุ่มอล่วยว่าอาศัยชุดพละชุดกีฬาเสื้อชุดวอร์มาได้ก็เป็นไปได้ นะคะแต่ขอให้อยู่ในเครื่องแบบการแต่งกายที่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ปฏิบัติงานตามที่คุณครูพี่เลี้ยงมอบหมายในการช่วยงานคุณครูคนนั้นนะคะพร้อมทั้งสังเกต และมีส่วนร่วมในงานของครูด้วยนะคะเดี๋ยวจะมีรายการออกมาว่างานที่นักศึกษาต้องทำมีอะไรบ้าง งานที่อาจารย์นักศึกษาต้องส่งอาจารย์นิเทศทั่วไปนี่แหละค่ะคืองานที่นักศึกษาต้องทำนะคะ จริงๆเราจะเห็นว่าจะมีบันทึกอยู่10แบบ แต่ครูขีดค่าไปแบบหนึ่งคือพฤติกรรมของนักเรียนศึกษาพฤติกรรมนักเรียนไม่ต้องทำงานนี้ยกให้เพราะว่าไม่มีนักเรียนไปโรงเรียน นักศึกษาก็จะไปสังเกตพฤติกรรมนักเรียนได้ลำบากไม่งั้นต้องตามไปสังเกตเขาที่บ้านนะคะ ในแบบบันทึกทั้ง10แบบนี้มีการสังเกตสภาพทั่วไปของโรงเรียน นะคะสังเกตงานในหน้าที่ของครูผู้สอนสังเกตงานในหน้าที่ของครูประจำชั้น นะคะพฤติกรรมของคุณครู คุณครูเขาทำอะไรบ้างและพฤติกรรมการสอนเขาเป็นอย่างไร นะคะสังเกตงานบริหารและบริการของโรงเรียนด้วย นะคะสภาพชุมชนและความสัมพันธ์ภายในโรงเรียนเป็นอย่างไร การปฏิบัติงานการ ศึกษาสังเกตและมีส่วนร่วมประจำวัน หมายความว่าบันทึกของนักศึกษาค่ะว่าในแต่ละวันที่ไปทำอะไรบ้าง นะคะแล้วก็การปฏิบัติงานมีส่วนร่วมนักศึกษามีส่วนร่วมอะไรในงานใดบ้างแบบบันทึกทั้ง10แบบนี้จะมีอยู่ใน คู่มือ จะมีรายละเอียดอยู่ในคู่มือ นะคะคู่มือการฝึกประสบการณ์วิชาชีพขั้นฝึกปฏิบัติการวิชาชีพระหว่างเรียน1นี่แหละค่ะ นะคะซึ่งคู่มือนี้นะคะนักศึกษาจะสามารถดาวน์โหลดได้เดี๋ยวครูมีลิงก์ให้ดาวน์โหลด1ดาวน์โหลดได้2วันที่หัวหน้าหน่วยมารับเอกสารรับคู่มือฉบับจริงไปด้วย อยากได้ไม่อยากได้ไม่รู้แต่ว่ามีฉบับจริงให้นะคะ แต่ถ้าอยากเห็นก่อนเตรียมงานก่อนนักศึกษาสามารถดาวน์โหลดมาดูก่อนได้ นะคะแนวการปฏิบัติในการฝึกประสบการณ์ครั้งนี้ นะคะ แจ้งให้ทราบก่อนว่า ด้วยความที่เป็นช่วงสถานการณ์แพร่ระบาดโรคโควิด นะคะ แต่ด้วยความจำเป็นของตามหลักสูตรที่นักศึกษาเรียนต้องมีการออกฝึกประสบการณ์แล้วการฝึกครั้งนี้เราจะต้องลงในสถานที่จริงคือเราต้องไปเห็นโรงเรียนจริง นะคะฉะนั้นก็ขอให้นักศึกษาทุกคนไป ออกไปโรงเรียนตั้งแต่30ถึง1ถึง10กันยาเนี่ยแหละค่ะ2สัปดาห์นะคะ30เราต้องไปอย่างน้อยต้องไปรายงานตัวแต่เมื่อไปถึงโรงเรียนแล้วโรงเรียนไม่มีเด็กมาคือออนไซต์ แล้วโรงเรียนแจ้งนักศึกษาว่า ครูเขาก็ไม่ได้มาทุกวัน ครูเขาอาจจะมาสัปดาห์นึง3วัน2วันแล้วที่เหลือเขาออนไลน์อยู่บ้าน โรงเรียนสามารถมอบหมายงานให้นักศึกษาเป็นออนไลน์กับครูพี่เลี้ยงได้ นักศึกษาก็อาจจะเข้าไปเพียง สัปดาห์ละ3วัน ตามที่ครูพี่เลี้ยงเราเข้าส่วนที่เหลือทำอะไรออนไลน์พร้อมกับครูพี่เลี้ยงก็ทำได้ นะคะทั้งหมดนี้อยู่ในดุลพินิจของสถานศึกษาหรืออยู่ในดุลพินิจของโรงเรียน แนวปฏิบัตินี้ทางฝ่ายฝึกคณะครุศาสตร์ได้แจ้งโรงเรียนให้ทราบแล้ว นะคะแต่เราไม่บังคับ โรงเรียนไหนจะอนุญาตให้นักศึกษามา บางวัน ตาม ที่ครูพี่เลี้ยงมาก็ได้หรือบางโรงเรียนอาจจะให้นักศึกษามาทุกวันเพราะมีงานที่ครูพี่เลี้ยงเข้ามาทำงานทุกวัน เขามาออนไลน์ที่โรงเรียนเขามาออนไลน์ที่ห้องเรียนนักศึกษาก็ต้องไปทุกวันเช่นเดียวกับครูพี่เลี้ยง นะคะแล้วนักศึกษาต้องปฏิบัติตัวปฏิบัติตนตามการมาตรการเฝ้าระวัง การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นะคะตามมาตรการของโรงเรียนอย่างเคร่งครัด นะคะตอนนี้นักศึกษาทราบแล้วเราต้องระวังตัวเองแล้ว นะคะเราต้องตามติดตามสถานการณ์และเฝ้าระวังอย่างเคร่งครัดนะคะจริงๆถามว่านักศึกษามีความเสี่ยงไหมเสี่ยง แต่การจัดการศึกษายังต้องดำเนินต่อไปแต่นักศึกษาจะเสี่ยงน้อยลงเพราะว่าเด็กนักเรียนไม่ไปโรงเรียน การรวมกลุ่มในโรงเรียนจะมีน้อยมาก ในหนึ่งห้องอาจจะมี เพียงแค่นักศึกษาและครูพี่เลี้ยง ซึ่งอาจจะทำงานโดยไม่ต้อง เขาเรียกอะไรอะ ไม่ต้องประสานสัมพันธ์กันถึงขนาดประจันหน้าเผชิญหน้ากันเราสามารถเว้นระยะห่างในห้องเรียนเราได้ นะคะแล้วเราก็แน่นอนเขาก็มีมาตรการไม่ทานข้าวรวมกลุ่ม ไม่สังสรรค์รวมกลุ่มกันอยู่แล้วนักศึกษาไปโรงเรียนนี่10คนก็ไม่ต้องไปรวมกลุ่มกัน10คนครูพี่เลี้ยงเขาก็แยกคนไปนักศึกษาก็ตามครูพี่เลี้ยงเข้าห้องค่ะ ครูพี่เลี้ยงเขาก็จะไปจัดออนไลน์ on hand on demand คุณก็ทำงานกับเขา ความเสี่ยงเราจะน้อยลงเพราะไม่มีเด็กมาโรงเรียน นะคะเพียงแต่ว่านักศึกษาอาจจะต้อง เฝ้าระวังตัวเองนิดนึงเพราะว่าใน นักศึกษาบางคนอาจจะอยู่กับครอบครัวหรืออยู่กับ เพื่อนอยู่หออะไรอย่างเงี้ยค่ะความเสี่ยงก็อาจจะมีนะคะ แล้วเราก็จะผ่านการฝึก ปฏิบัติงานไปได้นะคะการจัดการศึกษา ยังดำเนินต่อไปนะคะแม้จะมีสถานการณ์โรคโควิดโรงเรียนไม่ได้ปิดนะคะ โรงเรียนยังเปิดนะ เขายังจัดการศึกษานะคะแต่มีการจัดการศึกษาในรูปแบบที่แตกต่างไปไม่ได้ออนไซต์ในสถานศึกษาเหมือนเดิม นะคะฉะนั้นครั้งนี้เป็นครั้งที่เราไปศึกษางานครู ครูยังทำงานนะคะ ฉะนั้นเมื่อนักศึกษาไปศึกษางานครูก็ยังสามารถศึกษาได้ เพราะครูตัดงานที่เป็นศึกษาพฤติกรรมนักเรียนออกไปแล้วเราไม่ต้องทำ เพราะเราไม่เห็นนักเรียน นะคะเราก็จะงานเพิ่มภาระให้นักศึกษาไปว่าจะไปศึกษาได้ยังไงเมื่อไม่ผู้เรียนนักเรียนไม่มาโรงเรียน นะ อันนี้ค่ะอันนี้เป็นดาวลิงก์สำหรับการดาวน์โหลดคู่มือการฝึกประสบการณ์วิชาชีพนะคะ ในระหว่างเรียนหนึ่งนะคะคู่มือของเราก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดตามลิงก์นี้ได้เลยโดย จะดาวน์โหลดใช้อีเมล RBRU เท่านั้นนะคะเท่านั้น เป็นไฟล์ PDF นะคะนักศึกษาสามารถดาวน์โหลดออกมาดูเอามาอ่านก่อนหรือจะปริ้นออกมาก็ได้แต่เดี๋ยววันที่หัวหน้าหน่วยเขามารับตัวจริงไปให้ ก็จะได้เห็นตัวจริงอีกรอบนึงนะคะเหมือนกันหน้าตาเหมือนกัน นะคะใช้อีเมล RBRU ในการดาวน์โหลดเท่านั้น นะคะกำหนดการสำคัญที่เราจะต้องไม่ลืมก็คือ เรื่องของ หัวหน้าหน่วย เมื่อพรุ่งนี้ทราบรายชื่อแล้ว ก็ให้หัวหน้าหน่วยมา แต่งตั้งหัวหน้าหน่วยซะคุยกันให้เรียบร้อยแต่งตั้งหัวหน้าหน่วยแล้วก็หัวหน้าหน่วยมารับเอกสารได้ตั้งแต่ 20 สิงหาคมเป็นต้นไป นะคะหรือถ้าหัวหน้าหน่วยไม่สะดวกมาบอกว่ามีคนในหน่วยที่จะรับไปแทนหัวหน้าได้ เพราะทุกครั้งที่มารับเอกสารที่ฝ่ายฝึก จะให้ลงนามเซ็นชื่อรับไปว่าใครรับไปแทน นะคะไปรับได้แต่ไม่มารับเสาร์อาทิตย์นะคะ ถ้าไม่มารับ โรงเรียนนั้นก็จะไม่ได้แบบประเมินแบบลงเวลาใบลงเวลาคือใบเซ็นชื่อค่ะก็จะไม่ได้ นะคะไม่ได้แบบประเมินไม่ได้แบบลงเวลาไม่ได้หนังสือส่งตัวโรงเรียนเขาก็จะงงๆเขาก็จะแล้วคุณจะเอาแบบประเมินที่ไหนให้เขาไปเขาไม่ได้ประเมินมาหลังเล่มของ คู่มือนะคะไม่ได้ใช้แบบประเมินแบบประเมินใช้มีตัวอย่างแบบประเมินให้ในท้ายคู่มือแต่นั้นเป็นเพียงแค่ตัวอย่างแบบประเมินฉบับจริงจะไปอยู่ในซองเอกสารที่หัวหน้าหน่วยมารับอะค่ะที่โรงเรียนเขาจะเป็นคนเช็คอะค่ะ นะคะเขาจะเช็คแล้วก็เขาจะตรวจสอบให้ประเมินเสร็จเขาจะให้ผู้อำนวยการประทับตาลงนามเรียบร้อยของเรียนแล้วผนึกกลับมาให้มหาวิทยาลัย นะคะตรงนี้สำคัญนะคะเดี๋ยวนักศึกษาถือแบบคู่มือไปให้คุณครูเขาประเมินไม่ใช่ คุณครูเขาดูอะไรเขาก็จะดูงานที่นักศึกษาทำแบบบันทึก10แบบนั่นแหละค่ะเอา9แบบ9แบบ เขาก็จะดูงานว่านักศึกษาบันทึกอะไรไปบ้างเขาก็เซ็นชื่อรับทราบว่าเขาได้ตรวจงานนักศึกษาเบื้องต้นแล้วก่อนที่นักศึกษาจะนำงานนั้นไปส่งอาจารย์นิเทศ นะคะส่วนในคู่มือ เวลางานที่ทำมันจะแยกออกมาจากคู่มือนะคะหรือจะใส่ไปในคู่มือก็ได้ถ้านักศึกษาจัดการได้นะคะบางข้อมูลอาจจะใส่ไม่เพียงพอนักศึกษาอาจจะต้องแยกมาจากเล่มคู่มือ เป็นเอกสารแยกออกมาต่างหากนะคะตัวงาน นะคะนั่นก็เป็นส่วนที่นักศึกษาจะต้องดูแลนะคะถ้าไม่มารับ วันที่30สิงหาแล้วยังไม่ไปโรงเรียนแล้วยังไม่มีโรงเรียนมีรายชื่อโรงเรียนที่ยังไม่มารับไปฝ่ายฝึกจะโทรตามนักศึกษาที่อยู่ในโรงเรียนนั่นแหละค่ะเรามีรายชื่อมีเบอร์โทรศัพท์ที่นักศึกษาให้มาอยู่แล้วเราจะโทรตามว่าทำไมถึงไม่มารับและคุณจะต้องมารับ นะคะมารับก่อนที่จะไปโรงเรียนฉะนั้นขอให้เป็นแค่หัวหน้าหน่วยหรือตัวแทนหน่วยสักคนหนึ่งมารับ ไม่ต้องมาทั้งหมดนะคะ อ๋อลืมบอกไป สำหรับอนุบาลจันทบุรี อนุบาลจันทบุรีด้วยความที่มีสองที่วิทยาเขต มีในตลาดกับพระยืน ใช่ไหมคะอนุบาลจันทบุรีจะมีสองที่อนุบาล จันทบุรีตรงพระยืนที่เป็นระดับประถมกับอนุบาลจันทบุรีที่เป็นในตลาดเป็นปฐมวัยอนุบาลระดับชั้นอนุบาลเนี่ยขอให้แยกหัวหน้าหน่วยกันนะคะ แยกหัวหน้าหน่วย นะคะแยกหัวหน้าหน่วย แล้วหัวหน้าหน่วยของฝั่งตลาดเขาก็จะรับไปเฉพาะของปฐมวัยหัวหน้าหน่วยฝั่งพระยืนเขาก็จะรับเฉพาะ ชั้นประถมขึ้นไป นะคะแล้วเวลาไปแยกส่งเราก็แยกส่ง ให้ผู้บริหารแต่ละหน่วยอย่างที่อนุบาลที่ตลาดเนี่ย อนุบาลจันทบุรีทางฝั่งตลาดที่เป็นปฐมวัยเขาก็จะมีฝ่ายวิชาการอยู่ที่นั่นนะคะไปยื่นที่นั่นได้เลย นะคะ โอเค นะคะแล้วก็อย่าลืมติดตามข่าวสารของฝ่ายฝึกประสบการณ์จาก Facebook นะคะว่าจะมีการแจ้งให้ทราบอย่างไรอะไรบ้าง นะคะทั้งหมดนี้เป็นข้อมูลของการประถมนิเทศที่นักศึกษาควรทราบ นะคะ หลังจากช่วงนี้ไปนะคะหลังจาก จบข้อมูลตรงนี้แล้วเดี๋ยวจะมีการกล่าวถึงการลงทะเบียนฝึกประสบการณ์ ลงทะเบียนเข้าปฐมนิเทศฝึกประสบการณ์ครั้งนี้นะคะขอให้ติดตามต่อไปค่ะ จากรายละเอียดของการ ปฐมนิเทศการฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูขั้นฝึกปฏิบัติการวิชาชีพระหว่างเรียนหนึ่งที่ได้แจ้งให้ทราบแล้วขอให้นักศึกษาคณะครุศาสตร์ชั้นปีที่ 4 ทุกคนที่ออกฝึกประสบการณ์ในภาคการศึกษาที่ 1 ปีการศึกษา 2564 นี้ดำเนินการตามกำหนดการและแนวปฏิบัติของการฝึกนะคะอย่างครบถ้วนนะคะและอย่างเคร่งครัดด้วย ลำดับต่อไปจะเป็นการลงทะเบียนการเข้ารับฟังการปฐมนิเทศการฝึกประสบการณ์วิชาชีพระหว่างเรียน 1 นะคะในครั้งนี้การลงทะเบียนนะคะนักศึกษาจะลงทะเบียนได้ผ่าน QR code ซึ่งจะปรากฏให้เห็นในเพจต่อไปนะคะลงทะเบียนผ่าน QR code ได้ตั้งแต่เวลา 14.00 น.ในวันนี้ นะคะวันที่ 18 สิงหาคมเวลา 14.00 น.ลิงก์ลงทะเบียนจะเปิด นะคะเมื่อลงทะเบียนแล้วลงทะเบียนเพียงแค่ครั้งเดียวนะคะโดยใช้อีเมลของมหาวิทยาลัยเท่านั้น นักศึกษาลงทะเบียนได้เพียงแค่ครั้งเดียวโดยใช้อีเมลของมหาวิทยาลัย นะคะ ลิงก์ลงทะเบียนเริ่มเปิดเวลา 14.00 น.และลิงก์ลงทะเบียนจะปิด ในวันที่ 20 สิงหาคมเวลา 16.30 น.ค่ะ ลิงก์ลงทะเบียนจะปิดอัตโนมัติวันที่ 20 สิงหาคม 16.30 น.ถ้านักศึกษาลงทะเบียนไม่ทันในเวลาที่กำหนด นะคะก็จะต้องมีการติดต่อทางฝ่ายฝึกประสบการณ์เพื่อขอลงชื่อ หรือลงชื่อเข้ารับฟังการปฐมนิเทศ ในลำดับต่อไปนะคะยังมีเวลานะคะเผื่ออินเทอร์เน็ตเราไม่สะดวกไม่ติดขัดอย่างไรมีเวลานะคะถึงตั้งแต่วันนี้ 14.00 น.จนถึง 20 สิงหาคม 16.30 น.ค่ะ นะคะก็ขอจบการปฐมนิเทศการฝึกประสบการณ์วิชาชีพ ขั้นฝึกปฏิบัติการวิชาชีพระหว่างเรียน 1 ภาคการศึกษา 1 2564 เพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ
How it is. Color doesn't mean much. Blind, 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 or do you stop pulling? Do you stop pulling? How it is. Color doesn't mean much.